ปกติก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วรอไปเถอะรอนานรอตาย
เพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามเลิฟซ่าที่ปุ่มนี้ และตีลังกากดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับเลิฟกันอีกแล้ววันนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเรามาอยู่ที่ไหนกันบรรยากาศแปลกมาก คือเรามาอยู่กันที่ร้านจุดสามจุดนะคะเป็นร้านบิงซูที่อยู่แถวรังสิตนะเขาบอกว่าร้านเนี้ยบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมากเวอร์วังมากนะคะแล้ววันนี้เป็นวันจริงๆอ่ะผ่านวันเกิดพ่อมาหลายวันแล้ว แต่ วันนั้นนะคะเป็นวันที่เราเซอร์ไพรส์ตอนพ่อหลับแล้วพ่อก็อดกินเค้กอดกินทุกอย่างเลยแล้วพอพ่อตื่นเช้ามา เห็นเค้กมันเหลือเป็นเศษๆเค้กที่เลิฟกับแม่กินไว้อะเฮ้ยพ่อชิมเฮ้ยอร่อยว่ะแล้วพ่อก็กินหมดเลยและ ในตอนที่เซอร์ไพรส์นั้นพ่อบอกว่าไม่เอาไม่กิน แล้วพอมันอร่อยซึ่งมันราคาเท่าไหร่รู้ไหมร้อยยี่สิบบาทวันนี้นะคะเราก็เลยเลี้ยงฉลองเพราะว่ามีตังค์ มีตังค์นะคะมีตังค์ <laughs> แล้ววันนี้เรานะคะจะมอบตังค์ให้คุณพ่อเห็นไหมทำไมเลิฟถึงใส่อันนั้นมาใส่ถือหลอดมาด้วยเพราะเราจะให้ตังค์คุณพ่อนะคะห้าพันข้างในจะมีอยู่ห้าพันนะ เราจะทับซ้อนซ้อนกันไปดูดิ ตอนแรกจะให้หมื่นหนึ่งแต่ ตังค์ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวพ่อไปจอดรถอยู่เดี๋ยวพ่อขึ้นมานะคะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้นะคะพ่อกำลังขึ้นมา โอเคแล้วก็ตื่นเต้นมากเดี๋ยวดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ช้าจัง วันนี้เราได้ทำการสั่งขนมหวานเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการเลี้ยง <laughs> วันที่พ่อไม่ได้กินเค้ก ร้อยยี่สิบ
ก็บอกว่าให้ซื้อมาซื้อได้อีกวันนึง
ไม่เป็นไรจะฉลองก็ฉลองให้มันใหญ่ไปเลยอยากได้อะไรของขวัญวันเกิด
อยากได้รองเท้า
เท่าไหร่
รองเท้าบาสก็ประมาณห้าพัน
ไม่
ได้มั้งห้าพัน
ไม่ ไม่ซื้อให้หรอกไม่มีทาง
อันไหนบอกจะซื้อให้ไง
ไม่ไม่ไม่เคยบอก
เคยบอก
บอก ไม่เคย
เคยบอก
หนูจำได้หนูไม่
เคย
ไม่เคย
จำไม่ได้ไม่เอาก็ได้
โอ้ เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ทีหลัง หนูเคยบอกยัดเยียด
ปกติก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วรอไปเถอะรอนานรอตาย
สั่งเป็น มีเฟรนช์ฟราย มีเฟรนช์ฟรายอบชีสนะคะแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็น เป็นบิงซูชุดใหญ่ๆเลยเป็นถาดเลยตอนนี้นะคะอาหารมาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่คือชุดที่สั่งไป เป็นราคาไม่ถึงห้าพันด้วยซ้ำ แต่ได้เยอะกว่ารองเท้าหัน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 ทีนี้ หันเราต้อง glossy ให้ทุกคนดู มันเป็นของเลิฟนะคะที่สั่งมาจะเป็นสายไหมไง <laughs> อืออร่อย
อุ้ย
ตัวห้ามกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าแตะไปแล้วก็กินไปเลยก็ได้
อร่อยอร่อยอร่อย กินได้อย่าง
กินได้เลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะคะอธิษฐานอะไรไว้ อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
รองเท้า
รองเท้าอีกแล้ว
เอาไปกินได้ยัง
เอากินเลยกินเลย
ขอดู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 ขอจิ้มจิ้มดูดูก่อนนะ
ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรไม่มี
อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ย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  โอ้ยแบงค์เว้ย ทำอะไรกันสองคนเนี่ย
เอาดูดูดู กี่บาทกี่บาท
อะไรเนี่ย
แบงค์ร้อยทั้งนั้นเลยแหละ แบงค์ร้อยทั้งนั้นเลย จะเอาแค่วันเดียวใช่ไหมงานที่เหลือหนูขอนะ
มีอีกเหรอ เฮ้ยมั่วปะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ไปหมูโดนหลอก
อะไรวะเนี่ย
ขอให้มีความสุขมากๆนะขอเอาออกมาให้หมดเลย
โห โห โห
ให้ทายกี่พันให้ทายกี่พัน เอ๊ะดีใจนี่ดีใจ
สามม้วนแล้ว
เอ๊ะเลยสามม้วนสามม้วนอ่ะอ่ะ
นี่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 
สี่ม้วนแล้วสี่ม้วนแล้ว
เอา สุดท้ายแล้ว
เอากี่บาทเอากี่บาทให้เดี๋ยวเดี๋ยว เอากี่บาทเอากี่บาทเอากี่บาท
ห้าพัน
อ่ะอ่ะดูดูดูเอาดูกี่บาทกี่บาท
หมดแล้วเนี่ย
กี่บาท
โอ้โห
<laughs> ตัง
บิงซูห้าพัน
นี่ตังเขาพันหนึ่งแล้วก็ตังแม่อีกสี่พันเนาะใช่ไหมแม่
เฮ้ยโอ้โหไปไม่ทันแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้
อะไรเนี่ย
อืม รักพ่อนะครับ
รักเหมือนกันคร
ขอให้อัยู่กับหนูไปนานๆนะ
บ จ้า
ทำไมร้องไห้ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ
โอ้โหจุ๊บ วันเกิดพ่อ
แล้ว
อยากให้พ่ออยู่กับหนูไปนาน
อยากให้พ่ออยู่กับหนูนานๆร้องไห้เลยอ่ะโอ้ ไม่ร้องนะ
ๆโอ้สาธุ โอ้ไม่ได้ happy birthday พ่อวันนั้น ไม่ได้ happy birthday พ่อวันนั้นพ่อหลับ
แต่ตอนนี้นะคะเริ่มขอตัวไปกินก่อนนะ เซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อนะคะถ้าใครอยากจะมากินก็มากินได้นะคะที่ร้านจุดสามจุดนะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ราดช็อกโกแลต
อันนี้อะไรอ่ะมันราดได้เหรอ
เฮ้ย
แล้วได้มันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็
ไม่เราให้ลาดเหรอ
ให้ราดสิ
อ๋อเขาไม่ได้หยิบออกมากินเหรอ
มีเป็นขนมปังมีสายไหมที่เริ่มจะละลายแล้วแล้วก็เป็นแบบผงช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นบิงซู แล้วก็จะมีนมข้น ช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกาแฟนะ อันนี้เป็นเหมือนซีเรียลยามเช้าอันนี้จะเป็นรสโกโก้คันอันนี้อะไรก็ไม่รู้อะคอนเฟลก
อันนี้อะไรอ่ะโอริโอเหรอ
ใช่โอริโอแล้วก็เป็น
โอโจ้พ่อกินหมดแล้ว
เหลือสองอัน
เอายัง
บ๊ายบาย อุ้ย
เอายังเฮ้ยถ้าเขา